สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูกระแตอยู่ที่ สว่างมงคลธรรมสถานนะคะนี่ค่ะจบไปแล้วนะคะ
ครับก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของผมเลยครับชื่อเพลงว่ากินเจได้ไหมนะครับ
กับนักร้องเพาะกายระดับ
เพลงนี้อาจจะไม่ไม่ใช่เพลงเหมือนตลาดตลาดแต่ผมตั้งใจที่ทำออกมาเพื่อส่งเสริมเรื่องรณรงค์เรื่องของการกินเจนี่แหละครับ
ทีมชาติไทยนะคะ นี่เลย ครูกระแตมาออกบูธ นี่ที่นี่นะคะ
ลองไปติดตามฟังกันในช่อง YouTube นะครับผมจะได้ทำ เอ็ม วี เต็มแล้วก็จะเพราะกว่านี้ นะครับสองเท่าเลยนะครับ
บรรยากาศที่ปทุมธานีฝนก็จะตกนะคะ
ผมได้ทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนะครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็คือ
แล้วก็บูธ มี สวัสดีค่ะน้องลุงเนี่ยค่ะ
ครับบางทีอาจจะมีบางคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะ
โรงเจตรงนี้นะคะ
ครับ เราอยากจะชักชวนใครกินเจแล้วเราขี้เกียจพูดนะครับเราส่งเพลงกินเจได้ไหมส่งไปให้เขาฟังได้เลยนะครับเนื้อหาในนั้นหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการรักโลกครับ
คนก็ทานอาหารเจ กระแตก็มีบูธ ไฟเบอร์ กับ โกโก้นะคะแล้วก็
ศีลธรรมจริยธรรมหรือว่าเรื่องของด้านมุมมองของศาสนาผลวิจัย
แม่มดกาแฟค่ะ
ผลวิจัยจากแง่วิทยาศาสตร์ครับอยู่ใน อยู่ในเพลงกินเจได้ไหมหมดแล้วนะครับ
นี่นะคะ
Enjoy กันครับวันนี้อาหารเจอร่อยอร่อยนะครับ
Enjoy อาหารเจอร่อยอร่อยนะคะสักไหลจับ
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงผมได้ไม่ว่าจะเป็นใน
ก็นี้นะคะ
Facebook ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ Facebook จะ ไอ จี หรือว่าจะเป็น TikTok นะสามารถโหลดเพลงมาใช้ได้เลยนะครับ
กิจกรรมเวลาเรามาออกบูธ เจนะคะ
ในวิดีโอที่ทุกท่านลงวันนี้
มีป้ายแบบนี้ ง่าย
ลงภาพกิจกรรมกินอ่าวันนี้กินเจกันลงภาพวิดีโอสามารถดาวน์โหลดเพลงมาจาก มามามาใส่ในวิดีโอได้แล้วนะครับใน Facebook นะครับกินเจได้ไหมนะให้ตรงกับคอนเซ็ปต์นะครับ ทีนี้จะร้องเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้ฟังเนาะถือว่าไม่รู้ว่ามีชาวต่างชาติมาหรือเปล่าถือว่าบางคนมีแฟนเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็สามารถส่งเพลงนี้ให้ได้เลยครับ
เนี่ยแล้วก็ไลฟ์สดผ่าน
จากกินเจได้ไหมเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น
ช่อง TikTok นะคะ
Let's be vegan นะครับ vegan หมายถึงกินเจนะครับ
ครูกระแตไลฟ์สองช่อง Facebook TikTok สวัสดีค่ะเห็นไหมนี่คือการทำงานของครูกระแตอ่ะ คนมาได้นะคะ
Come on baby, we are happy, vegan with me.
ชิม มาชิมฟรีค่ะ ดีก็ซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะใครสนใจนะคะเข้ามา ที่นี่ได้เลยอ่าทักมาได้เลยนะคะ
The
สวัสดีจ้าน้องลุงสวัสดีค่ะโค้ชมี นี่เลย
her fire.
ก็มีกระติกน้ำเตรียมพร้อมนะคะ วันนี้ฝนตกตลอดค่ะ นี่ระดับนักกีฬาทีมชาตินะคะ ทุกคนมองเห็นข้างหลังไหมคะจะมีองค์แม่นี่เลยยอด ยอดเอ่อ <laughs> อาโกนด อ่า
But get alright, you help and be alright. It's time to make a
โอ้ย อันนี้ของชอบเลย นี่ไลฟ์สดอยู่นะคะ คนสวยอย่างเราต้องกินของอร่อย มะละกอเดี๋ยวไปเอาขนมหวานนะคะ อ๋อ นี่ นี่ คนสวยใจบุญนะคะ มีกระเพาะปลาด้วย นี่เลยค่ะ คนความสวยของครูกระแตชอบกินขนมหวาน อันนี้สาคูอันนี้คือ อ๋อขอบคุณค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไร ดีค่ะ ชอบค่ะชอบหวานมันค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ทุกคนสาธุบุญด้วยกันนะคะ มีโอกาสก็มาร่วมได้เลยค่ะ ขอจบไลฟ์ไปก่อนนะคะ